꿈처럼 다가온 모든 순간들 속 난 깨달아 버렸어. 우리
ตกลงเราจะมาเป็นคู่จิ้นกันใช่ปะคะ
อะไรแม่
คู่จิ้นกัน
พักก่อนแม่อีแม่
อะไรมาอีอะไรล่ะ
ไม่ได้แม่
อีอะไรล่ะ
เอาไปลูกชายแม่ได้ไหมล่ะ
เอาคนไหน
บรรดาลูกชายแม่น้องยูโร
น้องยู
เรื่องก็คือลูกสาวอะขาวมากเกินไปแล้วไง ใช่ไหมเราก็เลยต้องพาลูกสาวอะไปยืนทำโทษโดนตากแดดปะไปยืนเร็วครึ่งชั่วโมง เร็ว
แม่จะดู
I just wanted you.